เอาเบ็ดมาประมาณ 110 คันนี่แหละครับ แต่ว่ายังไม่มีเหยื่อมาเลยครับ ว่าจิมาหาจับเขียดใส่ข้างหน้านี่นะครับ ช่องทางน้ำไหล มาลุ้นดูไซส์ครับ ไซส์สวยๆ ครับ โอ้ ไซส์ใหญ่ตัวนี้ โอ้ ช่องทางน้ำอยู่ไหน นี่ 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 ไอ้ กระโดดข้ามช่องพอดีครับ ฝั่งนี้ก็กินครับ ฝั่งนี้ก็กินครับ นี่ โอ้ ช่องทางข้ามคือเก่าครับนี่ นี่ ช่องทางขึ้นคือเก่าครับนี่ นี่ครับ ไซส์สวยอีกแล้วครับนี่ นี่ ครับ ก็ถือว่าเกินเป้าครับวันนี้ แล้วพรุ่งนี้เช้าก็มาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งครับ ช่องทางข้ามคือเก่าแล้วครับนี่ ช่องนี้ ปลามันมารอขึ้นครับ มาดูคันนี้ครับ อยู่หลุดๆ โอ้ คันนี้อยู่อยู่ครับ โอ้ ปลาอ้วนดีครับ ไซส์สวยเลยครับ แต้มที่ 3 เรียงกันเลยครับ กินสามคันเรียงกันเลยครับ ตอนเช้า สวัสดีครับ ก็มาเจอกับไอ้นายจิวเลาะทุ่งคือเก่าครับวันนี้ ออกมาค่ำเลยครับวันนี้ ออกมาหาเลาะทุ่ง มาหาใส่เบ็ดคือเก่าครับ มารอให้มันค่ำๆ ครับ เอาเบ็ดมาประมาณ 110 คันนี่แหละครับ แต่ว่ายังไม่มีเหยื่อมาเลยครับ ว่าจิมาหาจับเขียดใส่ข้างหน้านี่นะครับ รอมืดรอค่ำจับเหยื่อใส่ไปใส่เพียวๆ ไปเลยครับ มีแต่เตรียมเหยื่อเตรียมไม้มาครับวันนี้ ทีแรกว่าจะไม่ออกมาครับ หมายก็ยังเป็นหมายพานทองคือเก่านี่นะครับ หมายพานทองที่เราเคยใส่นี่ครับ ครับ สภาพหมายก็จะใส่ตามคลองหลอดตามบิ่งนานี่แหละครับ ครับ ก็มีคนเข้ามาใส่อยู่ฝั่งทางนู้นได้ครับ หมายที่เคยมาประจำกับหมายไกลๆ นู่นครับ ต้นยูคานะครับ ไปครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ จะเป็นยังไงวันนี้ เดี๋ยวรอมืดรอค่ำ รอหาเหยื่อใส่ไป แล้วก็รอลุ้นพร้อมกันครับ เขียดจักชั่วโมงหนึ่งนี่ครับ ก็ได้อยู่ประมาณ 30-40 ตัวครับ ก็มาเริ่มใส่ครับ คันแรกครับ หมายนี่ครับ ช่องร่องทางข้ามนี่ครับ น่าจะมีปลาขึ้นมากินครับ ครับ จากคลองหลอด ขึ้นมาบิ่งนานี่ครับ ตอนเดินจับเขียดก็เห็นปลามันวิ่งขึ้นวิ่งลงหลายอยู่ครับ ไปครับ เดี๋ยวไปเดินใส่เรื่อยๆ ครับ ลมแรงๆ ชิวๆ แม่นฝนจะตกครับ ไปครับ เดี๋ยวขอตัวใส่ก่อนครับ รอมาลุ้นกันทีเดียวครับ ก็ใส่เบ็ดมาได้จักประมาณ 40 คันนี่แหละครับ นี่ครับสภาพหมาย เขาหว่านข้าวไปอาทิตย์ก่อนนี่ครับ ข้าวขึ้นพอดีเขาก็สูบน้ำใส่ครับ บิ่งนากับคลองหลอดมันเชื่อมกันก็เห็นปลามันขึ้นมาหลายอยู่ครับ มีแต่ตัวงามๆ ครับ แต่ไม่ได้เอาฉมวกเอาอะไรติดมาด้วยครับ ครับ หมายสวยครับวันนี้ แต่ไม่รู้จะเป็นยังไง จะมีปลากินไหมครับ น้ำใหม่ๆ แล้วครับ ไม่รู้จะเป็นยังไง ก็รอมาลุ้นกันครับ ดูแต้มแรกค่ำนี่ครับ นี่ครับ ใส่ไปตรงนั้นทางขึ้นพอดีครับ ช่องทางน้ำ ดูตัวปลาครับ โอ้ ใส่สวยครับ แต้มแรกครับ ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ครับ เหมือนมีอาการครับ โอ้ ปลากินครับ แต่ว่าหมอบอยู่เฉยๆ ครับ ครับ อีกแต้มหนึ่งครับ นี่ นี่ มีแต่ปลารุ่นเดียวกัน แต่ไม่ดึงคันเบ็ดเลยครับ เงียบๆ แต้มที่สองครับ นี่ครับ อะไรมันกินคือมันยังกดคันลงครับแต่ ดู อะไร โอ้ คันนาหนึ่งก็กินครับ เดี๋ยวลุ้นดูเนี่ยครับ อะไรนี่ มันจะปลาไหลนะ ไม่อยู่ เดี๋ยวไปลุ้นคันนาหนุน ปลากินครับ คันนาข้างหน้าหนุน แต้มนี้ครับ แต้มหนึ่งครับนี่ ช่องทางน้ำไหลอีกแล้วครับนี่ ช่องทางน้ำไหล มาลุ้นดูไซส์ครับ ไซส์สวยๆ ครับ โอ้ ไซส์ใหญ่ตัวนี้ โอ้ แต้มที่สามครับ กลับมาปลากินอีกแล้วครับนี่ครับ ช่องทางน้ำอยู่ไหน นี่ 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 ไอ้ กระโดดข้ามช่องพอดีครับ นี่ครับ ช่องลงไปนี่ มาลุ้น ว้า โอ้ หลุด ไม่เป็นไร ช่องนี้ เรามาลุ้นใหม่ครับ นี่อีกแต้มหนึ่ง เดินกลับมา เหมือนอยู่ครับ นู่น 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 มาลุ้นครับ มาลุ้น ในปลา โอ้ หลุด หลุดสองตัวซ้อนเลยครับ ไม่เป็นไรครับ เหมือนเสียงตีกินครับ อีกแต้มหนึ่งครับ โอ้ ไซส์ใหญ่เลย เอ้า ปลากินแต่ไม่มีเหยื่อครับ เก็บอีกแต้มหนึ่งครับ ดูข้างหน้าครับ กินสองคันซ้อนกันเลยครับ นี่ครับ นี่ ฝั่งนี้ก็กินครับ ฝั่งนี้ก็กินครับ นี่ โอ้ ช่องทางข้ามคือเก่าครับนี่ มาลุ้นดูคันนี้ก่อนครับนี่ ไซส์สวย ไซส์สวยครับ นี่ครับ นี่ตัวหนึ่ง มาตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ สองคันซ้อน นี่ครับ ปลาตัวอ้วนครับ สองคันซ้อนกันครับ ครับ ผลงานรอบแรกได้มาหกตัวครับ แต่ว่าตอนนี้คือปัญหาคือเราไม่มีเหยื่อครับ เหยื่อเราหมดครับ ปลากินค่อนข้างดีเลยครับวันนี้ ใส่เบ็ดประมาณ 40 คันครับ ไปครับ บางคันก็ไม่ได้ใส่เหยื่อไว้ครับ ไปครับ เดี๋ยวไปเดินหาจับเหยื่อ อาจจะใส่เสริมครับ ครับ ประสบความสำเร็จครับวันนี้ ใส่เบ็ดเกือบ 2 ทุ่มครับ นี่ ช่องทางขึ้นคือเก่าครับนี่ นี่ครับ ไซส์สวยอีกแล้วครับนี่ นี่ มาลุ้นครับ นี่ ปลาขึ้นดีครับช่องนี้ ช่องทางขึ้นครับ อีกหนึ่งแต้มครับ ดีครับ หลังจากเมื่อกี้มันหลุดไปตรงนี้ คันนี้มันหลุดไปครับ ลงไปช่องนี้มันหลุด มันกลับมากินแล้วครับนี่ คันนี้ก็กินครับ คันต่อก็กินครับ กินต่อกันเลยครับ เดี๋ยวมาลุ้น โอ้ ไซส์สวยครับนี่ ไซส์สวย นี่ นี่ เก็บแต้มหนึ่งครับ คันข้างนี้ก็กินครับนี่ ครับ เดี๋ยวค่อยเก็บแต้มนี้ก่อนครับ ไปลุ้นครับ คันต่อกันเลยครับนี่ ต่อจากคันเมื่อกี้ครับ นี่ เมื่อกี้ตรงนี้ครับ นี่คันหนึ่งครับ โอ้ ปลามันอ้วนดีครับวันนี้ อีกแต้มหนึ่งครับ ใส่ไปนี่แหละครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ นะครับ ปลามันก็กินอยู่ครับ แต่ว่าไม่มีเหยื่อครับ เหยื่อมันหมด นี่ มีแต่ไซส์สวยๆครับ น้ำ น้ำตื้นๆ ครับ แต่ว่าปลามันขึ้น มันกระโดดขึ้นหากันได้ครับ นี่ครับ โอ้ ปลาก็มีตัวอ้วนนะครับวันนี้ ดูอะ ดูตัวปลา ดูคันนาครับ กินดีครับวันนี้ปลา แต่เหยื่อไม่มีครับวันนี้ นี่ครับ อีกแต้มหนึ่งครับ พูดถึงไซส์ปลาก็ไซส์สวยครับวันนี้ นี่ครับ ว้า มีแต่ไซส์สวยๆ ครับปลาวันนี้ นี่ครับ อีกแต้มหนึ่งครับ โอ้ กินดีเลยครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูผลงานรอบตอนค่ำครับวันนี้ ได้จักตัวครับ ก็ถือว่าเกินเป้าครับวันนี้ แล้วพรุ่งนี้เช้าก็มาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับ ปลาก็มีแต่ไซส์สวยๆ ครับวันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นดูครับ เป็นยังไง นี่ครับ ผลงาน ผลงานใส่เบ็ดเกือบ 2 ทุ่มครับ เสร็จเกือบ 2 ทุ่มกว่าครับ ก็ใส่สวยๆ หลายตัวอยู่ครับ ให้ดูครับผลงาน ถุงนี่ประมาณห้าตัวครับ เดี๋ยวนี้อีกประมาณ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ ก็นี่แหละครับ คือผลงานรวมครับ ถือว่าฟุกนักครับวันนี้ ผลงาน เอ้า กำลังถ่ายอยู่ มันมีปลากินเบ็ด นู่น กินจริงๆ ครับนี่ อีกแต้มหนึ่งครับนี่ โอ้ นี่ครับ โอ้ กำลังถ่ายผลงานให้พี่น้องให้ดู ปลากินเบ็ดครับ นี่ โอ้ ไซส์สวย ช่องทางข้ามคือเก่านี่ครับนี่ เก็บอีกแต้มหนึ่งครับ เดี๋ยวตอนเช้ามาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งครับ วันนี้ก็ถือว่าเกินเป้าหมายอยู่ครับ มาค่ำได้ อาจจะได้จัก 3-4 โลได้ครับวันนี้ นี่ครับ หมานคักครับวันนี้ เจอกันตอนเช้ารอบหนึ่งครับ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ มาลุ้นเบ็ดรอบตอนเช้ากันครับ จะเป็นยังไงครับวันนี้ ก็นี่แหละครับ สภาพหมายที่ใส่ไปเมื่อคืนนี้ครับ สภาพหมายที่ใส่ครับ ดูให้ถ่ายดูตอนเช้าครับ เมื่อคืนก็ได้ไปหลายตัวกันครับนี่ มันเป็นช่องร่องแบบนี้ก็ได้หลายตัวกันครับเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนฝนมันตกลงมานะครับ ไม่รู้จะมีปลากินไหมครับ ไปครับ ไปลุ้นกันครับ ไกลๆ เหมือนปลามันกินต่อกันสองคันเลยครับ รอบเช้าสองคันสามคันต่อกันเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ สามคันต่อกันเลยครับ ตอนเช้า นี่กันครับ ช่องทางข้ามคือเก่าแล้วครับนี่ ช่องนี่ ปลามันมารอขึ้นครับ นี่ครับ แต้มแรกตอนเช้าครับ ไซส์ใหญ่เลยครับนี่ นี่อีกตัวหนึ่งครับนี่ คันนี้ก็มูฟอยู่นี่ครับ เดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนครับ มาดูคันนี้ครับ อยู่หรือหลุด โอ้ คันนี้อยู่อยู่ครับ โอ้ ปลาอ้วนดีครับ ตัวที่สองติดกันเลยครับ ตอนเช้า ดูอีกแต้มหนึ่งครับ ไซส์สวยเลยครับ แต้มที่สาม เรียงกันเลยครับ กิน 3 คันเรียงกันเลยครับ ตอนเช้าครับ น้ำตื้นๆ ครับ นี่ครับ อีกแต้มหนึ่งครับ โอ้ ปลาอ้วนดีครับ กิน 3 คันซ้อนเลยครับ ได้สามตัวแล้วครับ ตอนเช้าครับ ไปครับ เดี๋ยวเก็บปลาลุ้นกันต่อครับ ลุ้นโลคันหน้าครับ จะอยู่ไหมครับ จะอยู่หรือหลุด ใส่ตามช่องร่องนี่ ปลามันกินดีอยู่ครับ นี่ครับ เมื่อคืนก็ได้ตรงนี้ตัวหนึ่งครับ มาดู น่าจะไม่อยู่ครับ หลุดไปแล้วครับ ครับ ไปครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ ข้างหน้าปลากินอีกแล้วครับ อีกคันหนึ่งครับ ไกลๆ นู้นก็ปลากินครับ ไปครับ เดี๋ยวคันนี้ก่อนครับ ดูไซส์คันนี้ก่อน ปลาก็มีแต่ไซส์สวยๆ ครับ นี่ครับ อีกแต้มหนึ่งตอนเช้าครับ ไกลๆ นู่นก็เหมือนมีอาการกดคันลงอยู่ครับ ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นเรื่อยๆ ครับ มาลุ้นคันหน้าครับ คันนี้ดึงเข้าฝั่งแล้วครับ มันกินคันเว้นคันเลยครับ กิน คันนี้ก็ลอยหลุดไป คันหน้านู้นก็เหมือนกินครับ มาลุ้นไซส์อันนี้ครับ เนี่ย ปลามีแต่ไซส์สวยๆ ครับวันนี้ ครับ แต้มหนึ่งครับ ตอนเช้าครับ โอ้ หมานอยู่ครับ ตอนเช้า ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดมาหมดแล้วครับ ก็ตอนเช้าก็ได้หลายตัวกันครับ ส่วนมากตอนเช้าปลาจะมากินฝั่งทางนี้ครับ ฝั่งติดคลองหลอดนี่ครับ สงสัยปลามันมาลงคลองหลอดครับ สภาพหมายก็ยังเป็นน้ำตื้นๆ ครับ น้ำไม่ค่อยลึกครับ ประมาณท่วมตาตุ่มนี่แหละครับ ไปครับ เดี๋ยวสรุปผลงานให้ดูกันครับ รอบตอนเช้า ได้กี่แต้มกี่ตัวครับ ผลงานตอนเช้าครับ ก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับตอนเช้า ตอนเช้านี่ปลา หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดตัวครับ รอบตอนเช้าครับ ก็ถือว่าผลงานเกินเป้าครับวันนี้ เมื่อคืนก็ได้ไปหลายคันครับ นี่ครับ กับเบ็ดชุดใหม่นี่แหละครับ เบ็ดชุดใหม่ชุดนี้แหละครับ ใส่เป็นรอกครั้งที่ 2 ครับ ใครที่สนใจคันเบ็ดก็ติดต่อมาสอบถามได้ครับ ทางเพจไอ้นายจิวเลาะทุ่ง แล้วก็ทางเฟซน้องจักรพันธ์พาน 01 ครับ นี่เบ็ดคันที่ผมใช้ก็เป็นเมตร 20 ตะขอเบอร์ 16 วีเบ็ดเบอร์ 16 ครับ นะครับ สภาพหมายที่ใส่สวยๆ ครับวันนี้
ก็ใส่เบ็ดวันนี้นะครับ ก็ออกมาประมาณ 6 โมงเย็น 1 ทุ่มนะครับ มาถึงหมายประมาณ 1 ทุ่มนะครับ ไม่ได้มีเหยื่อมีอะไรมาแล้วครับ มาจับเหยื่อเอา จับเหยื่อได้ประมาณ 2 ทุ่มนี่แหละครับ ก็ใส่เบ็ด 2 ทุ่ม 3 ทุ่มครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็เลยใส่เสร็จ 3 ทุ่มครับ ก็ดูเบ็ดรอบแรกก็ถือว่าเกินเป้าครับ ปลากินจัดเลยครับ วันไหนไม่มีเหยื่อครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบการหาอยู่หากินแบบนี้นะครับ ก็ฝากเข้าไปกดติดตามทางเพจไอ้นายจิวเลาะทุ่ง แล้วก็ทางช่องยูทูบครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ